อันนี้โพรงที่สามที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะย้อนมาให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับ แมงวันฉวยโอกาสดูที่ก้นแมงวันให้ดีนะครับ เห็นไหมฮะมีสีขาวๆลงไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโพรงที่สามมันมีหรือเปล่านะครับส่วนโพรงนี้เป็นโพรงที่สิบแปดเจอแมงวันฉวยโอกาสเข้าไปนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ ข้างในโพรงด้วยนะครับผม เห็นไหมฮะ ให้ยิบยับไปหมดนะครับ หนอนแมงวันทั้งนั้นเลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านสายๆนะครับ เมื่อเช้าผมมานั่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอหันไปกินข้าวพักเดียวนะครับแล้วก็มานั่งเก้าอี้เนี่ยโต๊ะตัวเนี้ยนะครับ แงะไปดูนะครับผมว่าจะมีแมงล่าออกมาไหม สรุปเนี่ยครับที่ท่านผู้ชมเห็น โพรงนี้ผม ถ่ายไม่เคยติดว่าแมงวันมามาไข่นะครับผมแต่มันมันอาจจะแอบตอนที่เราเผลอนะครับ เนี่ยครับรู โพรงที่แมงวันออกฮะเห็นรูไหมรูมันเล็กนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรูแมงล่าออกนะ นี่คือรูแมงล่าออกครับเพื่อนๆ เนี่ยครับรูแมงล่าออกมันมันจะใหญ่นะครับโพรงหนึ่งโพรงสอง แล้วก็โพรงที่สามเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนู้นคือรูแมงวันออกเล็กมากเลย ออกมาทั้งหมดสิบตัวนะครับ มานั่งก็เห็นเกาะดำมืดอย่างเงี้ยไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ ก็แปลกใจอยู่เราก็มองหาเฮ้ยมันออกโพรงไหนเนาะก็เลยโอ้โหเห็นเลย เนี่ยนะโพรงนี้เอง แล้วก็ส่วนโพรงที่สามครับหลายๆท่านถามว่าเฮ้ยโพรงที่สามมันเป็นยังไงบ้างที่แมงวันไข่ นี่ครับวันนั้นที่ติดไปในกล้องแมงวันไข่ไปตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผม จะลงคลิปให้ดูใหม่นะครับเห็นจะๆมันเป็นมุมโทรศัพท์อีกมุม เห็นขี้ลงไปเลยขาวๆเลยหนึ่งหนึ่งก้อนนะครับ แต่สรุปแมงล่าออกมานะครับผมถ่ายไม่ติดเหมือนกันแต่รู้ว่าเป็นโพรงของแมงล่า ถ้าโพรงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็โพรงที่ ที่สี่โพรงเล็กนะครับ เป็นแมงล่าที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเป็นตัวผู้ผมไม่รู้นะครับ คือตัวมันจะเล็กกว่าเพื่อนเลย หนึ่งเท่าอ่ะสองเท่าตัวของทุกตัวที่ออกไปนะครับไอตัวนี้เล็กมากที่ผมทำคลอดนะครับ แล้วก็โพรงที่ห้าก็ออกไปแล้วตัวใหญ่โพรงที่หกก็ออกไปแล้วตัวใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้โพรงโพรงที่แมงวันออกเนี่ย ผมถ่ายไม่ไม่ติดว่าแมงวันแอบมาไข่นะหรือเราเผลอก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายประจำนะครับคือเราก็ต้องลุกไปไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับรูโพรงอยู่แถบนี้เอง ส- สรุปแล้วมันอาจจะเป็นโพรงที่เจ็ดหรือว่าโพรงที่แปดนะครับ แต่ปกติเนี่ยมันจะไล่ออกมาเป็นโพรงนะตั้งแต่ล่างขึ้นไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกอาจจะเป็นโพรงที่เจ็ดก็ได้นะครับผม แต่เราไม่ได้เฝ้ามันมันว่ามันแอบวางไข่เมื่อไหร่นะครับแต่ที่ชัดเจนเลยก็มีโพรงที่สามแล้วก็ชัด ยิ่งชัดเจนที่สุดเลยก็คือโพรงสุดท้ายนะครับ โพรงที่สิบแปดนะครับเห็นหนอนอยู่ในโพรงนะให้ยิยะหมดนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จไข่แมงล่าออกมากินหรือว่า แมงวันหลายตัวลุมกินแมงล่ากับหนอนที่อยู่ในนั้น เหมือนโพรงที่ที่เจ็ดนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็อะไรที่เราไม่ได้รู้นะครับก็ได้รู้ในในคลิปที่ผมลงเนี่ยนะผมเองผมก็ ไม่ค่อยได้สังเกตหรือว่าไม่ค่อยได้อะไรเนาะทีเนี้ยพอเราไม่ได้สังเกตไม่ได้เห็น เออมัน วิถีของไอ้ วงจรชีวิตของแมลงพวกเนี้ย มันเป็นอย่างนี้นะครับผมส่วนไอ้แมงวันเนี่ยฉวยโอกาสนะครับ ฉวยโอกาสน่าดูแล้วก็สกปรกด้วยนะครับผมและการหยอดไข่ของมันเนี่ยบอกเลยนะครับอันตรายมากถ้าใครนอนอ้าปากบออย่างที่ผมออกคลิปไปครั้งก่อนนะครับ มันแอบหยอดหยอดหนอนแน่นอนนะครับผม จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวพงต่อๆไปนะครับถ้าทันผมจะถ่ายให้ดูนะครับทั้งแมงล่าแล้วก็ทั้งแมงวันเนี่ยนะครับผม ครับผมได้วางกล้องอย่างทุกทุกครั้งนะครับผมหลายๆท่านคงได้เห็นว่าแมงวันมันออกมาจากรูเนี้ย เรียงออกมาทีละตัวละตัวแล้วก็ไต่มาเกาะอยู่เนี่ยนะครับผม ทีแรกเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ โอ้โหร้ายจัดนะครับผมแมงวันขอบคุณอีกครั้งนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้าเจอยังไงก็อัปเดตให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ